สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็มีรถกระบะสิบประตูขับสี่ท็อปสุดในรุ่นนะฮะเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับมาแนะนำและก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับพวกรถสี่ประตูตัวสูงขับสองขับสี่เกียร์กระปุกเกียร์ออโต้ตอนนี้เนี่ยมีเข้ามาที่ร้านของเราให้เลือกแบบเยอะมากๆนะครับและที่อยู่หลังอันคันนี้คันนึงน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวรถไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า ISUZU D-MAX สามจุดศูนย์ ตัว Z Prestige นะฮะหรือว่าเป็นตัว V-Cross อีกคันหนึ่งนะครับซึ่งสีนี้เนี่ยเรามีเข้ามาที่ร้านของเราเนี่ยเยอะมากและก็มีการส่งมอบมีการให้คุณลูกค้าส่งทั้งหน้าบ้านหรือว่าในโซนของต่างจังหวัดเยอะมากจริงๆนะครับถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่หลายๆคนชอบนะฮะถ้าเกิดเรียกกันแบบภาษาทางการนะครับน่าจะเป็นแดงเวเนเชียนนะครับถ้าเกิดอันจำไม่ผิดแต่ถ้าเกิดพูดผิดหรือว่าออกสำเนียงผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูกันแบบผิวเผินเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็สีส้มแหละนะครับพูดกันแบบง่ายๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว minor change นะครับเขาว่าตอนแรกเนี่ยสำหรับตัวหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแต่นี่เป็นตัวหน้า Super Daylight แล้วเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับคู่หน้าสวยมากนะฮะรถคันนี้เนี่ยรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำแต่ต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพคุณลูกค้าได้รถสวยกลับบ้านแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว warranty ร้านการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับหกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนานหนึ่งปีเต็มๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะฮะสำหรับตัวเครื่อง สามพัน แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดถาม จากใจเลยนะฮะว่าแรงไหมแรงมากนะครับและก็อย่าลืมนะฮะเป็นตัวเกียร์ออโต้แรงบิดสูงเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยสมรรถนะในการใช้งานดีโคตรๆนะครับอีซูนี่คือเราไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะมันเป็นตัวรถกระบะแบรนด์ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวอารมณ์อะไหล่เครื่องนะฮะทุกอย่างสามารถหาได้ง่ายและก็ราคาย่อมเยาไม่ว่าจะเป็นอู่ในศูนย์หรือว่าอู่นอกศูนย์ก็สามารถซ่อมได้ตามกำลังทรัพย์ของเราอีกทีหนึ่งนะครับเครื่องเดิมนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะเป็นตัว วี จี เอส Turbo นะครับคันหน้านะครับแห้งๆเลยใสๆเดิมๆโรงงานนะครับตัว เม็ดอาร์ตแก้มข้างตะเข็บต่างๆนะครับพวกกล่องเบรก เอ บี เอส นะฮะแผ่นเพจฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปรงหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมาทำทรงทำสีอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเครื่องไม่หลวมเดิมๆโรงงานเชสซี body สวยสะอาดนะครับถ้าเกิดใครสนใจกำลังเล็งตัวรุ่นนี้ไว้อยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนหรือว่าพวกแบบรถขับสี่พวกนี้คุณลูกค้าอยากจะมาทดลอง test drive นะครับหรือว่ามาดูตัวที่ร้านเพิ่มเติมก่อนตรงนี้ได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาอยู่แล้วอ่านเรียนเชิญเลยนะครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะฮะตัวนี้เนี่ยพวกแบบรถขับสี่ส่วนใหญ่นะครับ ล้อแม็กเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันยังเป็นตัวเดิมๆอยู่อลอยนะฮะแต่ว่าในส่วนของตัวยางเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะฮะใส่เป็นของ Maxxis นะฮะไว้ให้นะครับขึ้นชื่อแล้วว่าตัวขับสี่เราก็ต้องทำให้คุณลูกค้าแบบเต็มที่ นะฮะสิ่งไหนที่เราสามารถมอบให้กับคุณลูกค้าได้นะครับตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเราให้หมดไม่มีกั๊กแน่นอนนะครับ Maxxis เบิกใหม่สี่วงนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวนี่อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับจะมีการตัดด้วยโครเมียมนะฮะกันศาสตร์มีบันไดข้างมีราวหลังคามีนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับมีตัว keyless ไว้ให้พร้อมเลยนะครับ ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วมันเป็นตัว Z Prestige นี่คือตัวท็อปสุด Isuzu เนี่ยจะมี Z สามอย่างนะครับ Z ธรรมดา Z ดี วี ดี Z Prestige นะครับตรงนี้คุณลูกค้าต้องดูดีๆถ้าเกิดเรากำลังเลือกมองรถสักคันหนึ่งถ้าเกิดต้องการเป็นตัวท็อปเลยต้องเป็น Z Prestige แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Z ที่มี ดี วี ดี ตรงนั้นจะยังไม่มี Navigator นะครับอันนี้ก็ลองดูแบบสังเขปแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ตัวด้านข้างสีเดิมนะฮะเดี๋ยวเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับแล้วก็ cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าตัวระบบขับสี่ของ Isuzu เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะฮะ ขึ้นชื่อ V-Cross อยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นใหม่รุ่นเก่า ยังไงก็แล้วแต่คือมันเป็นตัวกระบะยอดนิยมมันเป็นแบรนด์หลักไปแล้วเรียบร้อยยังไงก็มียอดขายที่ดีแล้วก็ตัวทรงรถโฉมรถที่สวยแต่งออฟโรดได้แต่งซิ่งได้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยตรงนี้นะครับส่วนของตัวฝาท้ายนะครับโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติไฟเบรกจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะมือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อมกล้องมองหลังไว้ให้กันชนท้ายมีให้ครบนะฮะแม็กไลนงแม็กไลเนอร์เดี๋ยวก่อนออกจากร้านตรงนี้เราก็จะมีการลงน้ำยาให้มันดูแบบดำเงาเงาหน่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเสาอากาศตรงนี้ถือว่าดีนะฮะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นตัวรถกระบะสี่ประตูหรือว่าตัว cab เนี่ยเราจะเห็นเป็นแบบครีบฉลามกันในเฉพาะตัว Isuzu เท่านั้นอันนี้อันไม่แน่ใจนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่อันมองเห็นนั้นเนี่ยหลังจากที่เราอยู่กับพวกรถกระบะพวกนี้มาเยอะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของ Isuzu ซะเยอะนะฮะถ้าเกิดเป็นตัวครีบฉลามนะครับก็จะมากับพวกแบบรถตัวท็อปพวกนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของตัว body ด้านนอกนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนตัวภายในกันต่อดีกว่าครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้เรากำลังสตาร์ทเครื่องยนต์กันอยู่ อากาศด้านนอกค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะมีทั้งอบอ้าวด้วยแดดแรงด้วย หลาย ๆ พื้นที่เนี่ยคือเราร้อนกันหมดแน่นอนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าลองดูนะว่า เฮ้ย เราอยากเปลี่ยนจากรถคันเก่าที่เป็นพวกแบบขับสอง อยากมาเล่นเป็นตัวขับสี่บ้าง อันนี้อ่ะเรียนเชิญได้เลย รับรองว่าในเรื่องของตัว feel ไม่ลองไม่รู้นะครับ ยังไงถ้าเกิดสนใจมาดูตัวรถที่ร้านก่อนได้ ตรงนี้เดี๋ยวแนะนำรายละเอียดของออปชันอื่นๆของตัวรถเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสำหรับภายในนะฮะก็จะมีตัว Airbag นะครับ หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นตรงนี้นะฮะคุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเราถอดตัว map card ออกนะครับ เพราะว่าบางคันเนี่ยคือเราเอารถจอดไว้หน้าร้านแล้วเราก็ไม่ได้ล็อกตัวกุญแจไว้ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะ มีให้ครบนะครับ เพราะว่าอ่านก็ลืมหยิบออกมาด้วยตอนก่อนที่จะเอามาทำคลิป ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็ navigator เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ จอ touchscreen setting อะไรต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติครับ แล้วก็ส่งตัวแอร์นี่ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะฮะ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบ multifunction นะฮะควบคุมกับตัวกดรับโทรศัพท์นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยน channel นะครับคันนี้จะเป็นตัว Engine Start แล้วนะฮะเป็น Engine Start นะครับตัวท็อปสุดส่วนใหญ่จะเป็น Engine Start ให้หมดแล้วนะครับแล้วก็มีตัวระบบ กันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว ที ซี เอส นะครับสามารถ on หรือว่า off ได้นะครับแล้วก็ตัวกระจกนี่ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับตัวกุญแจนี่ก็จะเป็นแบบกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับอันนี้เราทรงของ Isuzu เราเคยเห็นกันดีอยู่แล้วนะฮะพวกแบบ Immobilizer อะไรงี้มีไม้ครบนะฮะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างกับพับกระจกมองข้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าส่วนสำหรับตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ออโต้สามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือว่าพื้นผิวถนนหรือว่าในเรื่องของตัวระบบการขับสองขับสี่ที่คุณลูกค้าจะเอารถไปใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดเราลงเขาแบบนี้เนี่ยหรือว่าเป็นพวกแบบทางลาดชันพวกนี้เนี่ยเรา change เล่นแบบ manual ก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคย change เกียร์ออโต้นะฮะตรงนี้ก็ต้องมาลองดูนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการใช้งานด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าดีปกติเพียงพอไหมเพียงพอครับไม่จำเป็นเลยเหยียบยังไงก็พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดอยู่แล้วอย่าลืมว่ามันเป็นตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ นะฮะขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าแรงมากๆนะครับส่วนของตัวระบบขับสี่นะฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับไม่ว่าจะเป็น สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะฮะตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจยังไงมาลองรถที่ร้านได้เลยนะครับเบาะคนขับนะฮะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ส่วนของตัวเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะฮะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับรถเนี่ยมันมีการใช้งานมาแต่ว่าในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยคือมันน้อยอาจจะมีในเรื่องตัวบงตัวเบาะอะไรงี้บ้างตรงนี้เดี๋ยวเราคลีนให้แล้วก็เก็บให้ใหม่ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่ใน โดยรวมที่เราพาคุณลูกค้ามาดูกันเนี่ยสภาพสวยเนียนสะอาดใหม่ทุกจุดไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครได้ไปเนี่ยรับรองเลยว่าคุ้มแน่นอนและก็สำหรับตัวสีนี้ด้วยส่วนใหญ่เราจะเห็นกันน้อยนะฮะอันว่ามันน่าจะเป็นตัวสีพิเศษเฉพาะตัวท็อปสุดเท่านั้นนะครับเฉพาะตัวท็อปสุดเท่านั้นนะครับแล้วก็เลขไมล์สำหรับคันนี้รถปีสิบสี่นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลจริงๆมันหนึ่งสองเก้าครับแต่ว่าตีไปซะหนึ่งสามไปเลยไม่เป็นไรนะครับอันนี้เราก็ตีเผื่อไปเลยมีตัวจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับตรงนี้ก็จะมีแสงแจ้งเตือนชิป A ชิป B อุณหภูมิแสดงตำแหน่งของตัวเกียร์ถังน้ำมันอัตราเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้ก็จะมีแจ้งเตือนบอกหมดนะครับก็จะประมาณนี้เลยส่วนตัวภายในเดี๋ยวไปสูบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันดีกว่าครับไป โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับในส่วนของตัวกระบะสี่ประตูตัวสูงขับเคลื่อนสี่ล้อหรือว่าตัว V-Cross นะครับในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าบางท่านนะครับหรือว่าพี่ๆบางท่านนะฮะที่ยังชอบหรือว่าอินกับตัวโฉมหน้า Super Daylight แบบนี้อยู่นะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้รับรองไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของราคานะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านของเรานะฮะจะตั้งราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอันย้ำนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวรถปี สองพันสิบสี่ สามจุดศูนย์ Z Prestige นะฮะใครสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะได้มีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมอีกเรื่อยๆแน่นอนหรือว่าอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยได้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ